ผมจะทำคลิปนี้โดยไม่สรุปนะว่าผมต้องการจะสื่ออะไร มีเศรษฐีสามีภรรยาคู่หนึ่ง วันหนึ่งก็ตัดสินใจว่าจะไปหาหมอดู เขาก็เดินทางไปด้วยรถโรลส์รอยซ์ของเขา เมื่อไปถึงหมอดูทั้งสามีและภรรยา ก็ยื่นมือของตัวเองให้หมอได้วิเคราะห์ ที่สำคัญคือหมอดูคนนั้นมีความแม่นยำระดับ Triple A เรียกได้ว่าแม่นยำกว่านาฬิกาแล้วกัน หมอดูจึงใช้ศาสตร์ต่างๆ นอกจากดูมือแล้วก็ยังดูไพ่ดูหงอเฮงดูดาวดูลัคนาดูทุกอย่าง หมอดูให้ผลลัพธ์กับเศรษฐีสามีภรรยาคู่นี้ว่า คุณไม่ต้องห่วงเลย ครอบครัวของคุณจะมีกินมีใช้ไปอีก 5 ชั่วโคตร โดยสถิติของคนที่มีความมั่งคั่ง ครอบครัวที่มีความมั่งคั่งในโลก เจนแรกก็จะสร้าง เจนที่ 2 จะเพิ่มพูน เจนที่ 3 ก็จะมาใช้อาจจะเจนที่ 4 ก็หมดไป หรือส่วนใหญ่ก็เจนที่ 3 ก็หมดแล้ว แต่นี่หมอดูบอกว่าคุณจะรวยไปอีก 5 ชั่วโคตรแบบสบายๆคือซุปเปอร์เศรษฐี และยังมีคำทำนายดีๆ อีกมากมาย ที่ควรจะทำให้ทั้งสองคนนั้นมีความสุข และไม่มีอะไรต้องห่วงอีกต่อไป เมื่อหมอดูเทวดานั้นทำนายทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ภรรยาเศรษฐีถึงกับยิ้มแฉ่ง ยิ้มตลอดยิ้มไม่หุบ ตั้งแต่ออกจากหมอดูขึ้นรถโรลส์รอยซ์กลับบ้าน แต่ในขณะเดียวกันฝ่ายสามีกลับมีสีหน้าแห่งความเครียด ตั้งแต่ออกจากหมอดู ระหว่างนั่งโรลส์รอยซ์กลับบ้านถึงบ้าน ระหว่างอยู่ในบ้าน ตลอดจนไปถึงเวลาที่เขานอน ตัดภาพมาตอนกลางคืนครับ ก่อนเขานอนสามีภรรยาอาบน้ำอาบท่า เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ในคฤหาสน์หรูของเขา ภรรยาเขาก็เกิดความสงสัย สามีไม่ยอมนอนสักทีดิ้นไปดิ้นมาพลิกซ้ายพลิกขวา5 ทุ่มก็แล้ว เที่ยงคืนก็แล้ว ตี 2ก็แล้วไม่ยอมนอนสักทีภรรยาทนไม่ได้ จึงปลุกสามีขึ้นมากลางดึกให้มาคุยกันหน่อย ภรรยาจึงตั้งคำถาม เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ตั้งแต่หมอดูทำนายว่าพวกเราจะมีความสุขจะมีทรัพย์สินเงินทองสบายไปอีก5ชั่วโคตรฉันสังเกตความเครียดบนสีหน้าเธอ ระหว่างนั่งรถกลับบ้านเธอก็ไม่คุยอะไรกับฉัน กลับมาบ้านเธอก็ไม่ยอมทานข้าว และเธอก็ไม่ยอมนอนดิ้นไปดิ้นมาจนถึงเวลานี้ ทั้งที่หมอดูคนนี้มีความผิดพลาดในการทำนายต่ำมากๆ หรือแทบจะเป็นศูนย์ ฉันมีความสุขมาก แต่มันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอไม่มีความสุขเหรอ ว่าตระกูลของเราในอีก5 generation หรือ 5 ชั่วโคตรต่อไปนี้จะมีทรัพย์สินเงินทองมีบารมีมากมาย มีความมั่นคงในการงาน และมีครอบครัวที่มีศักดิ์มีสี อยู่ใน top 5 ของโลก สามีเมื่อฟังภรรยาแล้ว ก็มีอาการเศร้าและน้ำตาซึมออกมา เริ่มที่จะร้องไห้ เริ่มที่จะเสียใจ เขาไปกอดภรรยาของเขาอย่างแน่น แล้วเขากระซิบข้างๆหูภรรยาของเขาว่า ผมไม่ได้เป็นห่วง5ชั่วโคตรต่อไปนี้ เพราะผมเชื่อหมอดู และมีความศรัทธาในหมอดูมากๆ และจากทรัพย์สมบัติจากความมานะอุตสาหะที่เราได้สร้างเงินทอง ศักดิ์ศรีและบารมีจนถึงวันนี้ ผมเองก็มั่นใจ ว่าผมสามารถที่จะ plan อนาคตของตระกูลเราไปได้อีกนาน แต่ผมรู้สึกเป็นห่วง generation ที่ 6 ว่าพวกเขาจะลำบาก และผมก็เครียดมากที่ตระกูลเราจะรวยต่อไปอีกเพียง 5 ชั่วโคตร และโคตรที่ 6 ล่ะ จะทำยังไง คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ ผมจะไม่พูดต่อว่าสิ่งที่ผมเพิ่งเล่าไปนั้น มันให้มุมมองอะไรกับคุณบ้าง ผมอยากให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์ข้างล่าง ช่วยแชร์คลิปนี้ไปถามคอมเมนต์ของเพื่อนๆคุณด้วย คุณเชื่อผม คอมเมนต์ต่างๆ ในคลิปนี้จะมีแง่คิดจะมีคติทั้งสัจธรรม ทั้งความโลภทั้งความดี ทั้งความเลวทั้งความซวยและความสดใส ผมจะรออ่านพร้อมๆไปกับคุณนะครับ And that's 1 minute with Ram. See you next time.